สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับพบกันอีกครั้งนะครับในรายการมานาจานใหญ่วันนี้ผมอยากจะพูดในหัวข้อเรื่องของการมีเป้าหมายผมนำมาจากกาลวิถีบทที่สิบสามข้อที่สามสิบครับ แต่คาเลบได้ให้คนทั้งปวงเงียบต่อหน้าโมเสสกล่าวว่าให้เราขึ้นไปทันทีและยึดเมืองนั้น เพราะพวกเรามีกำลังสามารถที่จะเอาชนะได้พี่น้องครับความสำเร็จในการดำเนินชีวิตในการเรียนหนังสือในการทำธุรกิจส่วนใหญ่แล้วไม่ได้เกิดขึ้น เพราะความบังเอิญหรือฟลุกแต่เกิดจากการมีแผนงานมีเป้าหมายและการกระทำเพื่อทำให้เป้าหมายนั้นสำเร็จ ถ้าท่านต้องการให้การเรียนของท่านครอบครัวของท่านธุรกิจของท่านและงานรับใช้พระเจ้าของท่านประสบความสำเร็จ การมีเป้าหมายที่ชัดเจนเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ อาจารย์เปาโลจึงพูดในหนึ่งโครินธ์บทที่เก้าข้อที่ยี่สิบหกบอกว่าส่วนข้าพเจ้าวิ่งแข่งโดยมีเป้าหมายข้าพเจ้าไม่ได้ต่อสู้อย่างนักมวยที่ชกลม บางคนนั้นเมื่อตอนต้นปีของทุกปีอาจจะมีความฝันมีเป้าหมายบางอย่างที่ชัดเจนแต่เมื่อเวลาผ่านไปเป้าหมายนั้นก็ค่อยๆเลือนลางลงและเมื่อสิ้นปีเป้าหมายเราไม่สำเร็จทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้น วันนี้เราจะเรียนเรื่องลักษณะของเป้าหมายที่ดีจากชีวิตของคนคนหนึ่งซึ่งมีเป้าหมายและทำให้เป้าหมายนั้นสำเร็จแม้เวลาจะผ่านไปนานถึงเกือบสี่สิบห้าปี คนคนนั้นคือคาเลบ ให้เราเรียนรู้หลักการเรื่องลักษณะของเป้าหมายที่ดีเพื่อเราทุกคนจะได้ตั้งเป้าหมายนั้นในชีวิตของเราที่เช่นเดียวกันอาเมนไหมครับ ประการที่หนึ่งลักษณะของเป้าหมายที่ดีต้องสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของพระเจ้า ในการวิถีบทที่สามข้อหนึ่งข้อสองพระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าจงส่งคนไปสอดแนมดูที่แผ่นดินคานาอัน ที่เราให้แก่คนอิสราเอลนั้น จงส่งคนจากเผ่าของบรรพบุรุษเผ่าละคนให้ทุกคนเป็นหัวหน้าในเผ่านั้น พระเจ้าตัดสินใจยกแผ่นดินคานาอันให้คนยิวครอบครอง ดังนั้นเป็นวัตถุประสงค์ของพระเจ้า เป็นความต้องการของพระองค์ ไม่ใช่เป็นความต้องการของคนยิวแต่เพียงฝ่ายเดียว ดังนั้นการที่คาเลบจะไป ยึดครองแผ่นดินคานาอันนั้น เป้าหมายของคาเลบ จึงสอดคล้อง ตรงกับวัตถุประสงค์ของพระเจ้าที่จะมอบแผ่นดินคานาอันให้เป็นของคนยิวพี่น้องครับเป้าหมายของเรา จะประสบความสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อเป้าหมายของเราสอดคล้องกับเป้าหมายของพระเจ้าหรือพูดอีกแบบหนึ่งพระเจ้าทรงเห็นด้วยกับเป้าหมายของเรามิฉะนั้นแผนการหรือโครงการนั้นจะไม่ประสบความสำเร็จเหมือนสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดข้อที่หนึ่งบอกว่าถ้าพระเจ้าไม่ได้ทรงสร้างบ้านบรรดาผู้สร้างก็เหนื่อยเปล่าถ้าพระเจ้าไม่ได้เฝ้าอยู่เหนือนครคนยามตื่นอยู่ก็เหนื่อยเปล่าเป้าหมายของเรา จะต้องสอดคล้องกับ วัตถุประสงค์ของพระเจ้า ถ้าเป้าหมายนั้นไม่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ ถ้าเป้าหมายนั้นพระเจ้าไม่สนับสนุนไม่เห็นด้วย ต่อให้เรามีทรัพยากรมีที่ปรึกษามีความสามารถมากเป้าหมายนั้นก็จะไม่สำเร็จอย่างแท้จริง ที่บอกว่าไม่สำเร็จอย่างแท้จริงหมายความว่า บางครั้งเมื่อเราคิดว่าเราสำเร็จแล้วเราไปถึงจุดหมายนั้นแล้วเราก็พบกับความว่างเปล่าเหมือนเดิมนี่เรียกว่าไม่สำเร็จอย่างแท้จริง คือไม่ อิ่มเอมใจ พี่น้องครับอย่าเสียเวลาตลอดชีวิตเพื่อทำในสิ่งที่พระเจ้าไม่ได้ต้องการให้ท่านทำ บางคนพระเจ้าให้เขามีเป้าหมายอย่างหนึ่งแต่เขากลับไปทำอีกอย่างหนึ่งในที่สุดทำให้แผนการวัตถุประสงค์ของพระเจ้าสับตัวของคนคนนั้นไม่ประสบความสำเร็จ พระคัมภีร์บอกเดมาสเคยเป็นผู้รับใช้พระเจ้าร่วมกับเปาโลใช่ไหมครับในโคโลสีบทที่สี่ข้อสิบสี่แต่แล้วก็ถูกความทะเยอทะยานฝ่ายเนื้อหนังถูกโลกล่อลวงหลงรักโลกในที่สุดก็ออกจากงานรับใช้ในสองทิโมธีบทที่สี่ข้อเก้าข้อสิบได้บอกไว้ถ้าเป้าหมายของท่านในปีนี้ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใหม่ การลงทุน การเปลี่ยนงานการแต่งงานเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า โอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็จะสูงมาก มีคำถามว่าแล้วเราจะรู้ยังไงว่าเป้าหมายของเรานั้นเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าหรือเปล่า ผมก็มีข้อแนะนำให้กับพี่น้องสี่ประการนะครับ ประการที่หนึ่งคือมีพระคัมภีร์สนับสนุน พระคัมภีร์เป็นหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดที่เปิดเผยน้ำพระทัยของพระเจ้าต่อพวกเรา ถ้าใครจะบอกว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นพระเจ้าบอกให้เขาทำเขาต้องสามารถจะยกข้อพระคัมภีร์หลายตอนมาสนับสนุนผมบอกว่าหลายตอนนะครับไม่ใช่บอกว่าตอนเดียวหลายๆตอนมาสนับสนุนเพราะสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเขาตอนนี้ จะต้องไม่ขัดแย้งกับสิ่งที่พระเจ้าพูดไว้แล้วในพระคัมภีร์ ถ้าขัดแย้งแสดงว่าเราเข้าใจผิด ไม่ใช่พระคัมภีร์ผิด อาเมนไหมครับนี่คือสิ่งที่บอกบอกว่า จะรู้ยังไงว่าแผนการนั้นเป้าหมายนั้น พระเจ้าเห็นด้วยก็หนึ่งพระคัมภีร์ต้องเห็นด้วย สองผู้นำฝ่ายวิญญาณหลายคนต้องเห็นด้วย สุภาษิตบทที่สิบเอ็ดข้อสิบสี่ที่ไหนไม่มีการนำประชาชนก็ล้มลงแต่ในที่ มีที่ปรึกษามากย่อมมีความปลอดภัยพี่น้องครับพระเจ้าจะเปิดเผยสติปัญญาของพระองค์ผ่านผู้นำคริสตจักรดังนั้นถ้ามีผู้นำคริสตจักรหลายคนเห็นด้วยกับเป้าหมายของเราหรือสิ่งที่เราจะทำก็มีโอกาสสูงที่สิ่งนั้นจะเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าแต่ถ้าเกิดมีเราเห็นอยู่คนเดียวปรึกษาผู้นำแล้วไม่มีใครเห็นด้วยเลยว่าจะต้องลงทุนแบบนี้แต่เราก็บอกว่าเราจะลงทุนเพราะมาจากพระเจ้า ถ้าอย่างนี้ โอกาสที่จะล้มเหลวก็สูงครับพี่น้องครับ อาจจะไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้า นั่นคือ ประการที่สอง ถึงข้อสามจะรู้ไงว่าเป็นเป้าหมายที่สอดคล้องกับน้ำพระทัยพระเจ้า มีสถานการณ์ต่างๆสนับสนุน จำในกิจการบทที่สิบหกข้อหกถึงเจ็ดได้ไหมครับเมื่อเปาโลอยากจะไปประกาศพระวจนะของพระเจ้าในแคว้นเอเชีย นะครับแต่ว่าพระเจ้าเป็นไงครับไม่ทรงโปรดให้ไปมีสถานการณ์บางอย่างมา ปิดทางพระเจ้าปิดประตูพระเจ้าปิดโอกาสนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น จะรู้ไงครับว่าเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าอันที่สี่ต้องมีความชื่นชมยินดีและมีสันติสุขเมื่อทำสิ่งนั้นกิจการบทที่สิบหกข้อที่สิบได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้นะครับความชื่นชมยินดีและสันติสุขเป็นผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นการแสดงว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในบุคคลคนนั้นหรืออยู่ในสถานการณ์นั้นๆพี่น้องครับเมื่อเราตัดสินใจบางเรื่องและทำให้เกิดความกระวนกระวายเกิดความเครียดเต็มไปด้วยความเศร้าทั้งตัวเราและพี่น้องในคริสตจักรอ้าวแสดงว่าสิ่งนั้นนะครับอาจจะไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้า อ่ะนี่ก็คือรู้ยังไงว่า เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าสี่ประการอันนี้จบข้อหนึ่งนะครับว่าต้องสอดคล้องกับน้ำพระทัยพระเจ้าจึงจะเป็นเป้าหมายที่ดี ประการที่สองต้องสอดคล้องกับความสามารถของเรา ต้องสอดคล้องกับความสามารถของเรา นะครับ คาเลบมีของประทานมีความสามารถและมีบุคลิก เขาเป็นคนแบบไหนครับเขาเป็นผู้นำเขาเป็นนักรบเขาเป็นคนกล้าหาญมุ่งมั่นแม้เวลาจะผ่านไปนานถึงสี่สิบห้าปีเรื่องนี้อยู่ในโยชูวาบทที่สิบสี่ข้อเจ็ดถึงข้อที่สิบเอ็ด คาเลบเป็นคนที่เสียสละเพื่อสิ่งที่มีค่าเพื่อเป้าหมายของเขาในโยชูวาบทที่สิบห้าเขายกลูกสาวให้กับใครก็ตามที่โจมตีเมืองเมืองหนึ่งได้ นั่นคือลักษณะ นิสัยบุคลิกภาพและความสามารถของคาเลบ พี่น้องครับเป้าหมายของท่าน ในการทำงานเป้าหมายของท่านในการรับใช้พระเจ้าเป้าหมายของท่าน ในทุกเรื่องจะต้องไปด้วยกันกับของประทานและความสามารถ ที่พระเจ้ามอบไว้ให้กับท่าน เป้าหมายที่เป็นเช่นนั้นจะมีโอกาสสูงที่จะประสบความสำเร็จ มิฉะนั้นจะเป็นเพียงแค่ความฝันลมๆแล้งๆพี่น้องครับการทำงานหนักอย่างเดียวไม่เพียงพอที่จะทำให้เป้าหมายสำเร็จนะครับ ทำงานหนักอย่างเดียวดีครับแต่ไม่พอ พระเจ้าบอกบอกว่า เป้าหมาย ที่จะดีที่จะประสบความสำเร็จจะต้องสอดคล้องกับของประทานและความสามารถที่พระเจ้าทรงให้กับเราซึ่งผมเคยพูดไปแล้วดังนั้นจึงจะไม่พูดยาวแต่จะพูดสั้นๆ ของประทานและความสามารถ ที่พระเจ้าหล่อหลอมเราที่เป็นบุคคล คนนั้นๆเราเรียกว่าเชฟ ซึ่งมาจากคำว่า S H A P E shape นะครับ shape S ตัวแรกก็แปลว่าของประทานของเรา H ฮ่องกงก็คือ heart มีใจรักในเรื่องนั้น A ก็คือ ability มีความสามารถในเรื่องนั้น P ก็คือ personality มีบุคลิกภาพเหมาะสมกับเรื่องนั้นๆ E ก็คือ experience มีประสบการณ์ในเรื่องนั้นๆ ถ้าพี่น้องจะตั้งเป้าหมายอะไร ตั้งเป้าหมายให้สอดคล้องกับเชฟของตัวเอง อย่าตั้งเป้าหมายตามคนอื่นเห็นเขาทำธุรกิจหนึ่งประสบความสำเร็จแล้วก็อยากจะทำตาม เลียนแบบเขาโดยไม่คิดอะไรคิดง่ายๆว่าถ้าคนอื่นทำได้ เราก็ทำได้เพราะมีมือมีเท้าเหมือนกันอันนี้ไม่จริงเสมอไปนะครับ ไม่ใช่ทุกคนจะทำอย่างบิลเกตได้ไม่ใช่ทุกคนจะเป็นแบบสตีฟจ็อบส์แม้ว่าจะนั่งอยู่หน้าเครื่องคอมพิวเตอร์วันละยี่สิบชั่วโมงก็ตาม ใช่ไหมครับ เรามีของประทานที่แตกต่างกันเรามีความสามารถที่แตกต่างกันโรมบทที่สิบสองข้อที่หกบอก เราไม่ได้ถูกสร้างให้มาเหมือนกัน ให้มีความสามารถเหมือนกับผู้อื่นหรือมีตาลันเหมือนกับคนอื่นเราแตกต่าง ดังนั้นถ้าเราคิดจะทำบางสิ่งบางอย่างและไม่สนใจในเชฟของเราเลย เรามีโอกาสที่จะ ล้มเหลวสูง ไม่ใช่ทุกคนจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่ดีได้นะครับพี่น้อง พนักงานที่ขายเก่งไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของบริษัทที่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะการเป็นเจ้าของบริษัทที่ประสบความสำเร็จมีมากกว่าความสามารถในด้านการขาย มันต้องสามารถบริหารต้องจัดการต้องวางแผนต้องปกครองพนักงานต้องมีศิลปะต่างๆอีกมากมายมากกว่าแค่ขายเก่งอย่างเดียวดังนั้นไม่ได้สำคัญว่า top sales หรือพนักงานที่ขายเก่งที่สุดในบริษัทมาเปิดบริษัทของตัวเองแล้วจะประสบความสำเร็จขึ้นอยู่กับว่า shape ของเขาเป็นอย่างไรพี่น้องครับตั้งเป้าหมายได้แต่อย่าสอดคล้องแต่ไม่สอดคล้องกับ shape ถ้าเป้าหมายของเราไม่สอดคล้องกับ shape ต้องทำไงครับ เปลี่ยนเป้าหมาย ไม่ใช่เปลี่ยน shape shape ของเราเปลี่ยนไม่ได้ shape ของเราฟอร์มตัวเรามาตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันแล้วไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้แต่เป้าหมายเราเปลี่ยนแปลงได้นั่นคือประการที่สองลักษณะของเป้าหมายที่ดีสอดคล้องกับความสามารถและ shape ของเรา ประการสุดท้ายสอดคล้องกับความ ต้องการของผู้อื่นเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น เป้าหมายของคาเลบคือยึดครองแผ่นดินคานาอันซึ่งสอดคล้องกับความต้องการของคนอิสราเอลที่ต้องการเข้าไปกำจัด คนยักษ์ที่ครอบครองแผ่นดินนั้น ดังนั้นคนยิวต้องการผู้นำแบบ คาเลบ เป้าหมายของคาเลบเป็นประโยชน์ต่อคนยิวเพราะคนยิวก็ต้องการเข้าไปในแผ่นดินคานาอันไปยึดครองแผ่นดินคานาอัน เมื่อคาเลบบอกว่าเขามีเป้าหมายจะเข้าไปยึดครองแผ่นดินคานาอัน จึงเป็นเป้าหมายที่เป็นประโยชน์ต่อ คนอื่นๆพี่น้องครับถ้าเป้าหมายนั้นเป็นประโยชน์แก่เราคนเดียว และไม่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องคนอื่นๆเลย เป้าหมายนั้นจะไม่ใช่เป้าหมายที่ดี หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองข้อยี่สิบ ยี่สิบบอกว่า เรานั้นต่างเป็นอวัยวะของร่างกาย อวัยวะทุกชนิดเป็นประโยชน์ต่อร่างกายไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง อวัยวะในร่างกายนั้นเป็นประโยชน์ต่ออวัยวะส่วนอื่นของร่างกายและร่างกายก็คือคริสตจักรอวัยวะก็คือ สมาชิกแต่ละคน นั่นแปลว่าสมาชิกแต่ละคนจะเป็นประโยชน์ต่อพระวรกายคือพี่น้องอื่นๆในคริสตจักร ดังนั้นพี่น้องครับเราต้องถามตัวเองเสมอว่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้เนี่ยถ้าสำเร็จเนี่ยใครบ้างจะได้รับประโยชน์ ใครบ้างจะได้รับประโยชน์ถ้าเป้าหมายที่เราตั้งโครงการที่เราตั้งประสบความสำเร็จ พระเจ้าได้รับประโยชน์ไหม พี่น้องในคริสตจักรได้รับประโยชน์ไหมหรือว่าเราได้รับประโยชน์คนเดียว ถ้าเราได้รับประโยชน์คนเดียว เป้าหมายนั้นก็น่าจะไม่ใช่เป้าหมายที่ดีที่สุด วันนี้เราเรียนกันว่าลักษณะของเป้าหมายที่ดีสามประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งคือสอดคล้องกับ พระประสงค์ของพระเจ้าวัตถุประสงค์ของพระเจ้าประการที่สองคือ สอดคล้องกับความสามารถกับเชฟของเรา ประการที่สามคือ สอดคล้องกับความต้องการของพี่น้องคนอื่นๆเป็นประโยชน์ต่อความต้องการของพี่น้องคนอื่นๆคาเลบตั้งเป้าหมาย ที่มีลักษณะทั้งสามลักษณะนี้ทำให้เขาประสบความสำเร็จ เขาสามารถจะเข้าไปยึดครองแผ่นดินคานาอันได้จริงๆแม้จะต้องใช้เวลา ผ่านไปนานก็ตาม หวังว่าพี่น้องทุกคนจะมีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตจะมีเป้าหมายไม่ได้อยู่ไปวันๆและเป้าหมายของท่านจะเป็นเป้าหมายที่ มีลักษณะแบบนี้อาเมนไหมครับ ให้เรามีโอกาสได้อธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่วันนี้พระองค์สอนเราให้มีเป้าหมายในการดำเนินชีวิต ไม่ได้อยู่ไปวันๆแต่ชีวิตของเรานั้นต้องมีเป้าหมายชีวิตที่ไม่มีเป้าหมายเหมือนเรือที่ไม่มีหางเสือจะแล่นวนไป มาและขอบคุณที่เรารู้ว่าเป้าหมายที่ดีนั้นต้องสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของพระเจ้าต่อชีวิตของเราเป้าหมายที่ดีนั้นต้องสอดคล้องกับความสามารถและเชฟของเราและเป้าหมายที่ดีนั้นต้องเป็นประโยชน์แก่พี่น้องคนอื่นๆด้วยขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพรให้สมาชิกทุกคนที่ได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ทางออนไลน์อยู่นี้มีการตั้งเป้าหมายที่ดีและสอดคล้องเพื่อจะเป็นการมั่นใจว่าเป้าหมายของเขาจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เราจะมีโอกาสได้ถามเผื่อพี่น้องที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับเราเชื่อว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บตามที่พระคัมภีร์ลูกาบทที่เก้าได้บอกไว้และเมื่อเราพูดด้วยความเชื่อ โรคภัยไข้เจ็บจะออกไปและหลังจากเราพูดจบแล้วเราต้องมีการกระทำด้วยความเชื่อคือการขยับตัวทำสิ่งที่ ทำไม่ได้มาก่อนเห็นไหมครับ ให้เราเอามือวางตรงจุดที่เราเจ็บป่วย พร้อมไหมครับ พร้อมนะครับข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเราสั่งในนามพระเยซูเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการความเจ็บป่วยทุกอย่างที่เกิดขึ้นในร่างกายของคนที่ฟังอยู่ตอนนี้มือของเขาที่วางอยู่ตอนนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าให้การเจ็บปวดให้ความเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นจงออกไปจากร่างกายนี้เดี๋ยวนี้อาเมน ลองขยับดูนะครับ ทำในสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อน ขอพระเจ้าทรงรักษาท่านนะครับแอปพลิเคชันของคริสตจักรเมล็ดพันธุ์ของเราซึ่งพี่น้องสามารถจะดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS และระบบ Android เมื่อท่านดาวน์โหลดแล้วท่านก็จะสามารถเข้าฟังมานาจารย์ใหญ่ฟังคำเทศนาฟังคำสอนฟังคำพยานชีวิตและเรียนบทเรียนเฝ้าเดี่ยวกับเราได้ตลอดเวลานะครับท่านสามารถจะดาวน์โหลดมาไว้ในมือถือของท่านใน iPad ของท่านได้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หัน มา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่ามัวเศร้าตรมอย่ามัวชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 อาเมน
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่าน และ มอบสันติสุข